สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำกระสุนทุกรูปแบบเลยนะครับผมว่าแต่ละกระสุนเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมกระสุนเนี่ยก็จะมีอยู่สองหมวดใหญ่ๆเลยนะครับผมก็คือกระสุนที่เราสามารถซื้อมาใช้ได้เลยนะครับกับกระสุนที่เราต้องซื้อใบมาครับก่อนนะครับผม โดยกระสุนที่สามารถซื้อได้เลยเนี่ยก็จะมีอยู่เก้าแบบนะครับผมซึ่งกระสุนแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นกระสุน Regular นะครับ สำหรับกระสุน Regular เนี่ยก็จะใช้ได้กับปืน Revolver Pistol Rifle แล้วก็ Repeater นะครับผมกระสุนนี้เนี่ยก็จะเป็นกระสุนพื้นฐานที่ทุกคนต้องมีเลยนะครับผมต้องมีติดตัวไว้เสมอเลยนะ มาต่อกันที่กระสุนแบบที่สองเลยนะครับผมก็คือกระสุน High Velocity นะครับ สำหรับกระสุน High Velocity เนี่ยก็จะใช้ได้กับปืน Revolver Pistol Rifle แล้วก็ Repeater เช่นกันนะครับผมซึ่งกระสุนนี้เนี่ยก็จะปลดล็อกให้ซื้อได้ตอนเลเวลสี่สิบเอ็ดนะครับผมโดยกระสุนนี้เนี่ยก็จะเหมาะแก่การยิงระยะไกลที่สุดเลยนะครับหากต้องยิงใครไกลๆเนี่ยกระสุนนี้ก็จะเหมาะที่สุดเลยนะ มาต่อกันที่กระสุนแบบที่สามเลยนะครับผมก็คือกระสุน Express นะครับ สำหรับกระสุน Express เนี่ยก็จะใช้ได้กับปืน Revolver Pistol Rifle แล้วก็ Repeater เหมือนกันเลยนะครับผมซึ่งกระสุนนี้เนี่ยก็จะปลดล็อกให้ซื้อได้ตอนเลเวลสามสิบเอ็ดนะครับตัวกระสุนนี้เนี่ยก็จะเป็นกระสุนที่เพิ่มความแรงจากกระสุน Regular มานิดนึงเลยนะครับผมเหมาะกับการยิงลำตัวมากๆเลยนะซึ่งหากใช้ปืนที่ยิงเร็วๆอย่างพวก Semi Auto Pistol เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆเลยนะครับผม มาต่อกันที่กระสุนแบบที่สี่เลยนะครับผมก็คือกระสุน Varmint นะครับสำหรับกระสุน Varmint นะครับผมก็จะใช้ได้กับแค่ปืน Varmint Rifle เท่านั้นนะครับโดยกระสุนนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการยิงสัตว์เล็กๆอย่างพวกกระต่ายนะครับผมแต่เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ยิงศัตรูได้เช่นกันนะครับผมโดยแนะนำว่าหากนำไปใช้ยิงศัตรูเนี่ยก็ให้ยิงที่หัวอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่ายิงที่ตัวเนี่ยมันจะเบามากๆเลยนะ มาต่อกันที่กระสุนแบบที่ห้าเลยนะครับผมก็คือกระสุน Sedative นะครับ สำหรับกระสุน Sedative เนี่ยก็จะใช้ได้กับแค่ปืน Varmint Rifle เช่นกันนะครับผมแต่จะต้องปลดล็อกอาชีพนักอนุรักษ์ก่อนนะครับ โดยกระสุนนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ยิงสัตว์ให้สลบเพื่อดูดตัวอย่างเลือดนะครับผมแต่จะใช้กับคนไม่ได้นะครับ มาต่อกันที่กระสุนแบบที่หกเลยนะครับผมก็คือกระสุน Nitro Express นะครับ สำหรับกระสุน Nitro Express เนี่ยก็จะใช้ได้กับแค่ปืน Elephant Rifle เท่านั้นนะครับผมโดยกระสุนนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเหมาะกับการยิงพวกสัตว์ Legendary มากที่สุดเลยนะแต่ถ้าหากใครนำไปใช้กับอย่างอื่นแล้วมันดีเหมือนกันเนี่ยก็ลองมาแชร์กันได้นะครับผม มาต่อกันที่กระสุนแบบที่เจ็ดเลยนะครับผมก็คือกระสุน Shells นะครับ สำหรับกระสุน Shell เนี่ยก็จะใช้ได้กับแค่ปืน shotgun นะครับผมและกระสุนนี้เนี่ยก็จะเป็นกระสุนลูกซองพื้นฐานที่ต้องมีติดตัวกันทุกคนเลยนะครับ แล้วก็กระสุนแบบที่แปดนะครับผมก็คือกระสุน Slug นะครับ สำหรับกระสุน Slug นะครับผมก็จะใช้ได้กับแค่ปืน shotgun เช่นกันนะครับแต่จะต้องมีเลเวลสี่สิบสี่ก่อนนะครับผมถึงจะปลดล็อกให้ซื้อมาใช้ได้นะครับ โดยกระสุนนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการยิงคนไกลๆนะครับผมซึ่งหากเพื่อนๆเจอศัตรูที่อยู่ไกลๆพอดีเนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็นกระสุน Slug แล้วก็ยิงไปได้เลยนะครับผม มากันที่แบบสุดท้ายนะครับผมก็คือลูกธนูนะครับ สำหรับลูกธนูเนี่ยหลักๆผมจะเอามาใช้ยิงคนเพื่ออัพเลเวลของเลือดในช่วงแรกๆซะมากกว่านะครับผมหรือไม่ก็ซื้อมาเพื่อ craft ลูกธนูอื่นแทนนะครับ มาต่อกันที่หมวดกระสุนที่ต้องซื้อใบมา craft นะครับผม โดยกระสุนที่ต้องซื้อใบมา craft เนี่ยก็จะมีอยู่ เก้า แบบนะครับ โดยกระสุนแบบแรกเลยก็คือ Split Point นะครับสำหรับกระสุน Split Point เนี่ยก็จะใช้ได้กับปืน Revolver Pistol Rifle แล้วก็ Repeater นะครับผม ตัวใบ craft ของกระสุนนี้เนี่ยก็จะราคา สามร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ craft กระสุนนี้เนี่ยก็จะใช้แค่กระสุน Regular ของปืนที่เราจะใช้นะครับผม โดยกระสุนนี้เนี่ยก็จะทำให้เรายิงแม่นขึ้นหรือว่าทำให้เป้าหุบเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อกันที่กระสุนแบบที่สองเลยนะครับผมก็คือ Express Explosive นะครับสำหรับกระสุน Express Explosive เนี่ยก็ได้ใช้ได้กับปืน Revolver Pistol Rifle แล้วก็ Repeater เช่นกันนะครับผม โดยใบ craft ของกระสุนนี้เนี่ยก็จะราคา หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ craft กระสุนนี้เนี่ยก็จะใช้กระสุน Regular กับ Animal Fat จากพวกหมูหรือไม่ก็หมีนะครับผม โดยกระสุนนี้เนี่ยก็จะยิงแล้วระเบิดทันทีเลยนะครับผม เหมาะกับการนำไป พี วี พี หรือว่าจะเอาไว้กันพวกที่มาป่วนเราเวลาส่งของก็ได้นะครับผม มาต่อกันที่กระสุนแบบที่สามนะครับผมก็คือ Incendiary Buckshot นะครับสำหรับกระสุน Incendiary Buckshot เนี่ยก็จะใช้ได้กับปืน shotgun เท่านั้นนะครับผม โดยใบ craft ของกระสุนนี้เนี่ยก็จะราคา แปดร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ส่วนวัสดุในการ craft กระสุนนี้เนี่ยก็จะใช้กระสุน shell กับเหล้า moonshine ที่หาได้ตามร้านขายของทั่วไปเลยนะครับผม โดยกระสุนนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการไป พี วี พี หรือว่าการคนมาป่วนเราเช่นกันนะครับผม เพราะว่ามันจะเผาศัตรูทำให้เขาเนี่ยยิงสวนอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ มากันที่กระสุนแบบที่สี่นะครับผมก็คือ Explosive Slug นะครับสำหรับกระสุน Explosive Slug เนี่ยก็จะใช้ได้กับแค่ปืน shotgun เท่านั้นเช่นกันนะครับผม โดยใบ craft ของกระสุนนี้เนี่ยก็จะราคา เก้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ craft กระสุนนี้เนี่ยก็จะใช้กระสุน shell กับ Animal Fat นะครับ โดยกระสุนนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับกระสุน Explosive ทั่วไปเลยนะครับผม แต่จะแตกต่างกันที่ว่ามันเป็นกระสุนเฉพาะของ shotgun เท่านั้นเองนะครับ มากันที่แบบที่ห้าเลยนะครับผมก็คือลูกธนู Small Game นะครับ โดยใบ craft ของลูกธนู Small Game นะครับผมก็จะราคา สามร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับผม ส่วนวัสดุที่ใช้ craft ลูกธนูนี้เนี่ยก็จะใช้ลูกธนูทั่วไป ขนนกกับกระสุน shell นะครับผม โดยลูกธนูนี้นะครับผมหลักๆเนี่ยจะเอาไว้ยิงสัตว์เล็กๆอย่างพวกไม่นกก็งูนะครับผม มาต่อกันที่แบบที่หกเลยนะครับผมก็คือลูกธนู Poison นะครับสำหรับใบ craft ของลูกธนู Poison นะครับผมก็จะราคา สี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ craft ลูกธนูนี้เนี่ยก็จะใช้ลูกธนูทั่วไป ใบ Oleander Seed ที่หาได้ตามป่าทั่วไปนะ แล้วก็ใช้ขนนกนะครับผม โดยลูกธนูนี้เนี่ยก็เวลายิงเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดลดไปเรื่อยๆนะครับผม มากันที่แบบที่เจ็ดนะครับผมก็คือลูกธนูไฟนะครับสำหรับใบ craft ของลูกธนูไฟเนี่ยก็จะราคา เจ็ดร้อย เหรียญนะครับผม ส่วนวัสดุที่ใช้ craft ลูกธนูนี้เนี่ยก็จะใช้ลูกธนูทั่วไป Animal Fat กับขนนกนะครับผม โดยลูกธนูนี้นะครับผมเวลายิงเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดไฟนะครับ เหมาะกับการนำไป พี วี พี มากเลยนะครับผม มากันที่แบบที่แปดนะครับผมก็คือลูกธนูไดนาไมต์นะครับ สำหรับใบ craft ของลูกธนูไดนาไมต์เนี่ยก็จะราคา แปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับผมส่วนวัสดุที่ใช้ craft ของลูกธนูนี้เนี่ยก็จะใช้ลูกธนูทั่วไประเบิดกับขนนกนะครับผม โดยลูกธนูนี้นะครับผมเวลายิงเนี่ยก็จะระเบิดทันทีเลยนะครับจะเหมาะมากๆเลยนะครับผมหากมีใครมากวนเพื่อนๆเวลาส่งของนะครับผมเพราะว่ายิงทีเดียวเนี่ยไม่ตายก็เกือบตายเลยนะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับผมก็คือลูกธนู Tracking นะครับสำหรับใบ craft ลูกธนู Tracking เนี่ยก็จะราคา หกร้อย เหรียญนะครับผมส่วนวัสดุที่ใช้ craft ของลูกธนู Tracking เนี่ยก็จะใช้ลูกธนูทั่วไป Indian Tobacco ที่หาได้ตามป่านะกับ Scent Gland ที่หาได้จากพวก skunk นะครับผม โดยลูกธนูนี้นะครับผมก็จะเอาไว้ยิงพวก bounty ที่ชอบหนีนะครับผมเพราะเวลามันหนีเนี่ยเราจะได้ตามจับมันได้ง่ายๆนะครับผม และนี่ก็คือข้อมูลของประเภทกระสุนทุกอันเลยนะครับผมหากมีอะไรผิดไปเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็มารอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ